ขายแฟรนไชส์ตัวเนอร์เจ้าแต่จะซื้อสูตรก็ได้เนอร์
อ๋อแหละ
ขายดิบขายดี
แฟรนไชส์ขายเท่าใด
นะหมื่นเดียวเจ้าขายหมื่นเดียวขายสูตรหมื่นเดียว
แฟรนไชส์ขาย อ๋อ อ๋อ
หมื่นเดียวฮือหมดเลยทุกอย่างเลย
คือทั้งหมู่นี้เลยแหละ
เจ้าสอนจนเป็นเลยอ่ะขายหน้าร้าน
อ๋อ
มาเป็นมามาปล่อยเตี้ย
อันนี้ส่วนมากเป็นแป้งอะไรเนี่ยแป้งสาลีแป้งสาลีและแป้งเนี่ย
ฮะ แป้งสาลีนะเจ้ามีมีหลายอย่างเจ้า
อืม ลำดีน่ะเนาะ
มีสูตรส่วนผสมหลายอย่าง
เจ้าเจ้าเจ้า
มีคนละสูตรกันตัวสูตรน้อง
มันเป็นขนมของญี่ปุ่นแหละหรือของเนี่ย
จริงๆมันมัน มันมีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นเจ้าแต่น้องทำให้ถูกปากคนไทย
อ๋อ อ๋อ
ขนมญี่ปุ่นจริงๆแล้วของญี่ปุ่นจริงๆแล้วกินแล้วมันเลี่ยนนะ
แม่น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 
อ่ามันเลี่ยนเขาต้องมาดัดแปลงให้ถูกปากคนไทยแหมกำใส่หั่นใส่นี่ใส่หลายๆอย่างให้มัน
อืม
ให้มันโอเคเจ้า อร่อยอันนี้ถ้าทำออกมาจะเป็นกล่องแบบนี้เจ้า
เจ้า
ลองจิ้มดูเด้อ
เจ้า